โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้อยู่กับพี่ซีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL สอง นะ Day ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ยังอยู่ในหัวข้อ อี เอ็น ที เหมือนเดิมนะครับ ก็ หัวข้อนี้ยังอยู่ในเรื่องของหูเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นต่อมาจาก อี พี ที่แล้วเนาะ เรื่อง Acute perichondritis นะครับ Acute perichondritis เนี่ยมันเป็นการ infection นะ บริเวณ ทิชชูที่มัน cover ตัว cartilage ของหูเราอยู่นะครับ ซึ่ง ประเด็นสำคัญของ ของใบหูเราเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่เป็น cartilage เกือบทั้งหมดนะครับ ยกเว้นบริเวณติ่งหูของเราหรือ ear lobule นั่นเองนะครับ นะเชื้อที่ infect นะครับ ก็คือ most common จะเป็น Pseudomonas นั่นเองนะครับ และเวลาตรวจร่างกายเนี่ยก็คือ จะให้ลักษณะเป็น tender เป็น erythematous เป็น swelling นะก็คือมีการอักเสบและปวดบวมแดงร้อนเหมือนทั่วไปแต่ keyword ที่สำคัญก็คือ spare ตัวติ่งหูหรือ ear lobule นั่นเองนะเพราะเป็นตำแหน่งที่ไม่มี cartilage นะครับ ซึ่งจุดเนี้ยนะครับเอาไว้แยกกับพวก cellulitis ที่เป็นบริเวณหูได้ก็คือ cellulitis อ่ะมันจะไม่เลือกมันจะมันไม่ spare มันจะเป็นทั้งหูได้เลยนะครับ นะบางคนที่เป็นหนักๆ acute perichondritis เนี่ย สามารถมี abscess ได้นะครับ นะและถ้าปล่อยไว้นั้นก็มี complication เป็น cauliflower ear ได้เหมือนกับ auricular hematoma เนาะ แล้ว acute perichondritis เจอในคนไข้ยังไงก็ เช่นตามหลังจาก auricular hematoma ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็มีการ infection ตามมา หรือจะไป ไปเจาะหูไปเจาะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ มี infection ตามมาทีหลังก็ได้นะครับ การรักษานะครับก็ถ้าอาการเป็นไม่ได้เยอะนะครับ อาการเป็นไม่เยอะก็แค่ กิน antibiotic เป็นยา oral นะครับ ก็ เลือกเป็นกลุ่ม quinolone นะเพื่อจะได้คุม Pseudomonas นะครับ แต่ว่าถ้าอาการหนักหรือบางทีเป็น abscess เนี่ยโอเคต้อง ไอ แอนด์ ดี และและอาจจะต้องพิจารณา รับรักษาเป็นผู้ป่วยในให้ยา ไอ วี antibiotic นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ acute perichondritis ทีนี้ลองไปดูโจทย์กันนะครับ โจทย์ก็ถามตรงๆนี้เลยครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีผู้หญิงเนี่ยมาด้วยเรื่องของปวดที่หูขวานะมา สอง วันแล้ว ตรวจร่างกายเนี่ยเจอลักษณะเป็น หูขวาเนี่ยมี อ่าเขาให้เป็นภาพมานะเขาให้เป็นภาพมา และบอกว่า ตรวจ otoscope นะครับส่องหูไปแล้วปกตินะครับ แต่ให้ ภาพของใบหูมาเป็นอย่างนี้ฮะก็คือ มีอาการแดงนะ มีการแดงของบริเวณใบหูเนี่ยเยอะเลยแล้วที่สำคัญคือ spare ear lobule นะครับ อย่างเงี้ยก็ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็น acute perichondritis ดังนั้นเขาถามเชื้อ common ครับ เชื้อ common ที่สุดก็ต้องตอบเป็น Pseudomonas นั่นเองนะครับ ข้อ สี่ <coughs> นะครับก็ตอบเชื้อ common คือ Pseudomonas ครับ ต่อมาครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ผู้ป่วยมาด้วยอาการปวดหูนะ ไม่มี discharge การได้ยินก็ปกติดี แต่ตรวจร่างกายเนี่ยมีการ inflammation ที่บริเวณ ear pinna และ spare ear lobule เห็นไหม keyword เขาก็จะออกประมาณนี้แหละ เรื่องการ spare ear lobule นะ ถามวินิจฉัยก็ตอบไปเลยครับว่า perichondritis นะครับ ไม่ใช่ cellulitis เพราะ cellulitis เนี่ยมันอาจจะไม่ spare ear lobule ก็ได้นะครับ ดังนั้นตอบข้อ B นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ acute perichondritis ถือว่าเป็นข้อที่ง่ายเหมือนกัน ออกมาเนี่ยต้องเก็บให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ข้อนี้พี่ฝากไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน day ร้อยแปดสิบสาม นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ